กดปนเอาไหม
จะถูกต้อง
สวัสดีครับผมจะเตรียมนาสาระชาแนล ช่องที่หลากหลายเรื่องความบันเทิงมากมายด้วยสาระและก็ไม่มีสาระปนเปคุกเข้าเว้ากันไปนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเก็บบักกอกครับมาเบิ่งกันครับอยู่ไฮ่อยู่นาอยู่ทงคือเก่าแล้วครับมื้อนี้ครับเก็บบักกอกไปใส่ตำหมากฮงเด้อมาได้ครับไปเบิ่งกัน สวัสดีครับนี่คือต้นมะกอกครับ บ่แม่นบักกอกน้ำเด้ครับพี่น้อง เป็นบักกอกป่าครับ ใส่กับตำบักฮงครับ ปีนี้ดกว่าสันว่าครับ ดกอีหลีอีหลอครับ ดกครับสู้เมืองครับโอ้โหดกดกครับพี่น้องครับ ครับมึงนะหน่วยเต็มเลย อ่ะ ครับ จากน้อยนะครับ ลงไฮลงหน้าครับไม่ต้องมีนะครับ ตำใส่ตำบักฮงครับสุดยอด มะกอกมะกอกเด้อครับพี่น้อง นะครับ กินสมเนาะโอ้ย พอแล้วน้ำลายแตกพักๆ กินสมกินสม เถียงนาน้อยคอยแฟน นี่ครับ กล้านะครับ อีกประมาณสักสิบห้ามือได้ลกบน สิบห้ามือไม่ได้ลก ประมาณเท่าไหร่เดือนนึงวะ นี่คือกล้านะครับครับ สวยงามนะครับอลามตา ต้นกล้าครับ นะครับหว่านไว้นะครับเวลาโตขึ้นมาประมาณสักเกือบ ประมาณเกือบถึงศอกนะนะครับก็จะได้ถอนนะครับ เอาไปปักดำนะครับ นี่คือกล้านะครับต้นกล้าข้าวนะครับ ข้าวเจ้านะครับนี่เป็นข้าวเจ้านะครับ ครับ ข้าวเจ้านะครับ ครับยามแมลงแดดอ่อนๆนะครับ ครับเป็นก้าข้าวเจ้านะครับ ตกไว้นะครับ อีกสักประมาณสักเดือนหนึ่งก็จะได้ดำแล้วเนาะนะครับ ได้ดำแล้วละนะครับ ในต้น นะครับยังบ่คืบหนึ่งอยู่ ครับ ให้มันสูงประมาณสักศอกหนึ่งนะครับ ก็จะได้ดำนะครับ ครับ เอามาเบิ่งเถียงนาครับ เออนะครับเอามาเบิ่งเถียงนาหน่อยครับ เถียงนาเถียงนานะครับ ให้การต่อยบักกอกนะครับ ต่อยบักกอกนะครับบักกอกโต๊กดกครับพี่น้องนะครับมาเบิ่งมาเบิ่งนะครับ ครับ วิธีการต่อยบักกอก
ถ้าไปยางขายเอาของเราลูกหนึ่งก็ขายห้าบาทหนึ่ง ก็ขายห้าบาทห้าบาทแล้วเสาละ
ครับ ตีเอาเลย
แม่เงี้ยมันไม่ถูกยอเข้าไปแล้วก็
ครับ มาเบิ่ง ต่อยบักกอกตอนสองครับนะครับ
ปลายมันมีเงี้ยอยู่มัน
วิธีต่อยบักกอก
มันจังว่าเด่นเออนั่นล่ะนั่นล่ะแห้งออกไปเลยแห้งออกขวดมัน
โอ้นครับจะเทั้งหนดกขนาด ครับปนต้นเอ็นเต้นอยู่ ครับหลายขนาดพุทธะ โอ้ย กินบ่ทันได้เนี่ยสุกมากนี่ ครับ เอาแก้วมา ขึ้นไปกิน <laughs> ได้ว่า
เออนั่นล่ะคือเอางานนั้นนั่น
กดปนเอาไหม ครับเอามาเบิ่งครับก็พอเก็บ
ตีมันน่ะ ใหม่ๆก่อนเห็นบ่
มะกอกตาบ่แม่นบักกอกน้ำเด้อครับใส่ตำบักหุ่งครับ หน่วยเก่งอับพับนะครับเป็นรูปลักษณะนี่นะครับบักกอกหน้าที่ ครับ ใส่กระเป๋า <laughs> หูดซิปปั๊บมาเรียบร้อย
ถ้า love กดใช่ เอ้ยไม่ใช่ ถ้า love กดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ แต่ให้แน่ๆต้องกดติดตามนะคะ
อย่าลืมกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับ
จะถูกต้อง